10 วิธีสังเกตง่ายๆจากสิ่งรอบตัวเราว่าท่านกำลังจะโดนคุณไสยโดยให้สังเกตอาการของสัตว์ดังต่อไปนี้ ก่อนที่จะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของพวกเราด้วยนะครับ โลกของเราปัจจุบันหากมีใครสักคนพูดถึงเรื่องโดนของหรือถูกกระทำไสยศาสตร์มนต์ดำเข้าตัวแล้วล่ะก็จะต้องถูกมองว่าเป็นเรื่องไร้สาระงมงายทันทีเพราะผู้คนสมัยนี้ส่วนมากจะไม่มีความเชื่อว่าการกระทำของหรือไสยศาสตร์ยังคงมีอยู่จริงและมีจำนวนมากเลยทีเดียวที่เป็นแบบนี้คงเป็นเพราะว่ายังไม่มีใครได้พบได้เจอและเคยโดนเข้าจังๆกับตัวเองก็เป็นได้แต่เชื่อหรือไม่ว่าในทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่ความมีคุณธรรมในผู้คนเสื่อมถอยลงถูกครอบงำกลืนกินด้วยกิเลสความโลภและความเห็นแก่ตัวจึงมีจิตใจต่ำทรามไม่รู้อะไรดีชั่วพากันนำศาสตร์วิชาเหล่านี้ไปประยุกต์ดัดแปลงให้กลายเป็นอาวุธใช้สังหารฝ่ายตรงข้ามอย่างโหดเหี้ยมอำมหิตในที่สุดก็กลายเป็นไสยศาสตร์มนต์ดำสำหรับใช้ประกอบอาชีพรับจ้างฆ่าซึ่งเป็นอาวุธที่ร้ายแรงทรงอำนาจความลี้ลับอาถรรพ์อันน่าสะพรึงกลัวมากที่สุดและไม่ผิดกฎหมายบ้านเมืองเนื่องจากไม่สามารถตรวจพิสูจน์หาหลักฐานมัดตัวผู้กระทำผิดจากใครได้เลยจึงจำเป็นให้ปล่อยเป็นหน้าที่ของเวรกรรมเพราะอย่างน้อยกฎแห่งกรรมนั้นก็มีความยุติธรรมที่เสมอภาคสำหรับทุกคนเสมอไม่มีข้อละเว้นสำหรับผู้กระทำเลวทรามต่ำช้าสามัญทั้งปวงซึ่งในวันนี้เราจะไม่ได้มาพูดถึงอาการของคนโดนของแต่เราจะมาพูดถึงวิธีสังเกตการง่ายๆจากสิ่งรอบตัวเราว่าท่านถูกคุณไสยอยู่หรือเปล่าโดยให้ท่านสังเกตดังต่อไปนี้ข้อที่ 1สังเกตนกกาเหว่าหรือนกดุเหว่านี้เป็นนกผีหรือเป็นนกคุณไสยเลยก็ว่าได้เวลาที่หมอผีส่งของหรือส่งผีมาหาเราหรือมาใส่เราพวกนกกาเหว่าก็จะบินมาร้องดังลั่นใกล้ๆที่พักหรือที่เราอาศัยอยู่ โดยไม่เลือกว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืน แดดจะออกฝนจะตกก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อนกกาเหว่านี้ เวลาสำคัญก็คือเวลาที่สิ้นแสงพระอาทิตย์ และก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้น เป็นเวลาที่หมอผีทั่วไปทราบด้วยกันว่าเป็นเวลาทำงานแล้ว ส่วนเวลากลางคืน หมอผีจะส่งของมาใส่ ผู้ที่ถูกคุณไสยจะเป็นหนังควายหรือตะปู เวลาที่หมอผีนิยมทำกันก็คือ ตีสอง ข้อที่สอง สังเกตเลย นกกาหรืออีกา นี่เป็นนกเปรตหรือเป็นนกคุณไสยเลยก็ว่าได้ เวลาที่หมอผีสวดผีมาใส่เรา อีกาพวกนี้ก็จะบินมาร้องเสียงลั่นไกลๆที่พักของเราโดยไม่เลือกว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนฝนจะตกหรือแดดจะออก จะไม่เป็นอุปสรรคกับพวกนกกาเหล่านี้เลย เป็นการทำลายสมาธิหรือรบกวน ไม่ให้ผู้ที่ถูกคุณไสยได้ตั้งสติ หรือตั้งสมาธิได้ ของที่ส่งไปใส่นั้นก็สามารถเข้าสู่ผู้ที่ถูกคุณไสยได้อย่างง่ายๆ ข้อที่3 นกกระปูดตาแดง เป็นนกผีหรือนกคุณไสย เหมือนกับนกกาเหว่า บางพื้นที่ไม่มีนกกาเหว่า ก็จะมีนกกระปูดนี่แหละทำหน้าที่แทนนกกาเหว่า ข้อที่ 4 นกกิ้งโครง นกโพลดก หรือนกอีแพดคอยาว และนกที่ชอบร้องกลางคืน หรือจักจั่นเลไลที่ชอบร้องอยู่ในป่าเป็นส่วนมาก สัตว์พวกนี้เป็นสัตว์อัปมงคล ก็จะพากันบินมาร้องเสียงใกล้ๆที่พักหรือผู้ที่โดนคุณไสยอาศัยอยู่ เพื่อที่จะทำลายสมาธิของผู้ที่ถูกคุณไสยก่อให้เกิดความวุ่นวายหรือความรำคาญ 5. ทิศทางที่หมอผีหรือทีมงานหมอผีจะมาประกอบพิธีในด้านคุณไสยนี้ ส่วนมากแล้วจะเลือกเอาทิศตะวันออกและทิศเหนือของที่พักที่ผู้ถูกคุณไสยอาศัยอยู่ แต่ถ้าจะทำของใส่ส่วนมากจะเลือกทิศตะวันออก เพราะคำว่าออกตรงกันข้ามกับคำว่าเข้า ข้อที่ 6 สิ่งที่เราพบเห็นในตอนเช้าๆ การกระทำของพวกหมอผีหรือทีมงานหมอผีนั่นก็คือ เช่น ธูปที่จุดจนหมดก้านแล้ว อาหารคาวหวาน ขวดเครื่องดื่ม ผลไม้ พวงมาลัย กรวยดอกไม้ เหรียญ หรือตุ๊กตาเป็นต้น ข้อที่ 7 หากสังเกตดีๆจะพบว่าในเวลากลางคืนหรือแม้แต่ในเวลากลางวัน ตอนที่ผู้ถูกคุณไสยไม่เห็นหรือไม่ได้สนใจ จะมีพวกหมอผีหรือทีมงานหมอผี มาป้วนเปี้ยนหรือด้อมๆมองๆอยู่ข้างๆที่ผู้ถูกคุณไสยอาศัยอยู่เพื่อหาช่องทางหรือหาโอกาสที่จะประกอบพิธีกรรมอย่างง่ายๆซึ่งสิ่งที่หมอผีหรือทีมงานหมอผีได้ทำนั้นหากผู้ที่ไม่มีความเชี่ยวชาญหรือมีความรู้ในด้านนี้มาพบเขาก็จะไม่ทราบว่าเป็นอะไรบางทีอาจจะเข้าใจผิดคิดว่าเด็กมันเอามาเล่นก็ได้ข้อที่ 8 วันไหนที่พวกหมอผีนิยมทำคุณไสยในข้อนี้พวกหมอผีสามารถทำคุณไสยใส่คนอื่นได้ในทุกๆวันทั้งวันอาทิตย์ถึงวันเสาร์แต่โดยมากแล้ววันที่นิยมมากที่สุดนั่นก็คือวันเสาร์กับวันอังคารเพราะว่าหากหมอผีทำคุณไสยใส่ทั้งสองวันนี้อานุภาพของผีหรือคุณไสยที่ทำไปนั้นก็จะมีพลังอำนาจหลายกว่าวันอื่นๆเลยก็ว่าได้เพราะฉะนั้นสองวันนี้จึงถือกันว่าเป็นวันทำงานของหมอผีเลยก็ว่าได้ข้อที่ 9 เดือนไหนที่หมอผีเลือกทำคุณไสยในข้อนี้สำหรับเดือนแล้วพวกหมอผีสามารถทำคุณไสยได้ทุกๆเดือนเลยก็ว่าได้แต่ที่นิยมกันมากๆนั่นก็คือช่วงเข้าพรรษาในช่วงเข้าพรรษาใน3เดือนนี้เป็นเวลาที่พวกหมอผีนิยมทำคุณไสยใส่คนอื่นมากที่สุดคือถือเคสของคำว่าเข้านั่นเองข้อที่ 10 สัตว์ประเภทใดบ้างที่สามารถเห็นคุณไสยและสิ่งลี้ลับผีและวิญญาณโดยในข้อนี้สัตว์ที่สามารถเห็นสิ่งลี้ลับเหล่านี้หรือสามารถเห็นผีได้เช่นท่านผู้ที่ได้สมาธิสูงหรือได้ฌานสัตว์เหล่านี้ก็สามารถสัมผัสกับสิ่งลี้ลับเหล่านี้ได้อย่างเช่นสุนัขคางคกจิ้งจกและตุ๊กแกเป็นต้นสำหรับวัตถุมงคลที่สามารถปกป้องคุณไสยมนต์ดำก็มีอยู่ด้วยกันมากมายหลายชนิดอันนี้ก็แล้วแต่ความศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสของแต่ละคนแต่ที่จะขอแนะนำก็มีเหล็กไหล แก้วขนเหล็กและแก้วมหานิลหรือจะเป็นตะกรุดมีดหมอกำไลแหวนพระเครื่องที่ผ่านการปลุกเสกมาแล้วจะเป็นธาตุกายสิทธิ์หรือวัตถุมงคลอื่นๆที่มีฤทธิ์มีอำนาจป้องกันไสยเวทเหล่านี้ได้แต่ก็อย่าลืมว่าสิ่งของเหล่านี้สามารถช่วยเราในบางครั้งคราวเท่านั้นไม่ใช่ว่าสามารถช่วยเราได้ใน 100% คือช่วยเราได้ประมาณ 80% เท่านั้นทั้งนี้ก็เพราะว่าเรื่องวิบากกรรมหรือผลกรรมที่เราได้เคยสร้างไว้ ตั้งแต่อดีตหรือในชาตินี้ที่ส่งผลให้เราต้องมาประสบกับเหตุการณ์เช่นนี้ซึ่งเราจะสังเกตได้ว่าไม่ใช่ทุกคนทั่วไปที่สามารถพบกับเหตุการณ์แบบนี้ซึ่งเป็นก็เพราะว่าบุคคลเหล่านั้นไม่เคยสร้างเวรสร้างกรรมในด้านนี้มาก่อนฉะนั้นแล้วส่วนหนึ่งก็ต้องทำให้จิตใจยอมรับกับสิ่งเหล่านี้ให้ได้เพราะไม่มีใครสามารถช่วยเราได้ใน 100% เราจึงต้องฝึกตนเองในด้านการนั่งสมาธิให้มากขึ้นรู้จักแผ่เมตตาให้มากขึ้นด้วยเพื่อให้เราสามารถผ่านผ่าอุปสรรคเหล่านี้ไปให้ได้และปลอดภัยจากคุณไสยมนต์ดำได้และสิ่งนี้ก็สำคัญที่จะขอแนะนำในส่วนหนึ่งนั่นก็คือข้อปฏิบัติเพื่อรักษาตัวไม่ให้โดนคุณไสยมนต์ดำ 1. ตอนกลางคืนตั้งแต่พระอาทิตย์ตกดินไปแล้วหากว่ามีคนมาเรียกไม่ว่าจะเป็นคนที่รู้จักหรือไม่รู้จักก็ตามห้ามขานรับโดยเด็ดขาด 2. ตอนกลางคืนหากได้ยินเสียงแปลกประหลาดหรือพบเห็นสิ่งแปลกๆก็ห้ามทักห้ามพูดเด็ดขาด 3. เวลาเข้าห้องน้ำหากว่ามีคนเรียกห้ามขานรับเด็ดขาด 4. พบเห็นเงินทองตกหล่นหากว่ามีใครวางอยู่ที่พื้นซึ่งโดยมากแล้วจะเป็นเหรียญสลึงเหรียญบาทเหรียญ5 บาทหรือว่าเหรียญ10 บาทก็แล้วแต่ห้ามหยิบมาใช้โดยเด็ดขาดเพราะเหรียญเหล่านี้พวกหมอผีได้นำมาวางไว้เพื่อซื้อที่ทางให้ของหรือผีที่ตนกระทำมานั้นได้อาศัยอยู่จึงได้นำเหรียญมาวางไว้เพื่อซื้อที่ซื้อทางท่านจึงให้เก็บทิ้งเสียโดยใช้พลาสติกรองมือหรือสายถุงมือหยิบเอาเหรียญเหล่านั้นไปทิ้งเสีย 5. พบเห็นข้าวของเครื่องใช้ไม่ว่าจะเป็นถ้วยชามมีดพระเครื่องพระบูชาที่ไม่ใช่ของเราวางไว้ให้เก็บทิ้งเสียอย่าได้นำเอาเข้ามาในบ้านเพราะว่าผีที่อาศัยอยู่ในของเหล่านั้นจะเข้ามาในบ้านและทำอันตรายให้กับเราข้อที่ 6 พบเห็นสิ่งอื่นๆที่แปลกๆไม่ว่าจะเป็นธูปเทียนพวงมาลัยขนมเครื่องเซ่นไหว้ผลไม้ต่างๆที่พวกหมอผีได้นำมาวางไว้ในตอนกลางคืนห้ามเอามือเปล่าไปจับโดยเด็ดขาดข้อที่ 7 เสื้อผ้าอาภรณ์ที่ใส่ให้ตากไว้ให้พ้นมือคนภายนอกและข้าวของเครื่องใช้พยายามเก็บไว้ให้ดีให้พ้นมือคนอื่นเพราะว่าพวกหมอผีจะได้นำเอาเสื้อผ้าของเราหรือของใช้ส่วนตัวของเราไปประกอบวิธีทางไสยศาสตร์ข้อที่ 8 ของขวัญของรางวัลที่มีคนนำมามอบให้ จะเป็นพระเครื่องหรือพระบูชา หากว่าพระเครื่องให้สังเกตที่สี หากว่าเป็นสีดำให้เพ่งเล็งเป็นพิเศษ พระเครื่องต้องดูที่หน้าอกว่ามีรูทะลุหรือไม่ หากว่าอกขององค์พระมีรูทะลุก็ไม่ควรเก็บไว้เพราะจะเป็นอัปมงคล เรียกว่าถังแตกเลยก็ว่าได้ ทำมาหากินไม่ขึ้น และจะยากจนในที่สุด ข้อที่ 9 คนบ้าใบ บอดหรือหูหนวก เป็นมาตั้งแต่กำเนิด บุคคลเหล่านี้เป็นคนอาภัพ หากว่าบุคคลเหล่านี้เอาของมาให้ ห้ามรับเด็ดขาด เพราะว่าพวกหมอผีสามารถที่จะควบคุม และสั่งการให้บุคคลเหล่านี้กระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งตามที่ตนต้องการได้ และข้อที่ 10 นั้นสำคัญมาก เจริญสมาธิภาวนา และแผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย และนี่ก็คือเรื่องราวที่ทางช่องของพวกเราได้นำมาฝากกันในวันนี้ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์และเป็นแนวทางสำหรับท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยจำไว้เป็นสำคัญว่าเรื่องเหล่านี้ไม่ควรเข้าไปยุ่งโดยเด็ดขาด มันจะเป็นกรรมส่งผลในตอนที่เราดวงตก หรืออาจจะส่งผลให้ครอบครัวเรานั้นจะพบเจอแต่สิ่งเลวร้าย จนหาความสุขไม่ได้ บางครั้งก็ส่งผลทางสุขภาพ หน้าที่การงานหรือคนรอบข้าง ถึงขั้นล้มละลายเลยก็มี ซึ่งถ้าหากท่านผู้ฟังชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ